ไปที่ปัญหาเรื่องของธุรกิจประกันนะครับ เอ ไอ เอ ครับมีกลุ่มตัวแทนเขานัดรวมตัวกันวันนี้ แปดโมงเช้าเรียกร้องให้ปลดผู้บริหาร
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะเพราะว่าทางพนักงานเขาเรียกร้องให้มีการปลดผู้บริหาร
ครับ
เนื่องจากว่าผู้บริหารคนปัจจุบันเนี่ยเป็นคนต่างชาติ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการทำงาน แล้วก็การสื่อสารที่ไม่ตรงกันค่ะ
ครับก็รวมตัวกันตั้งแต่ แปดโมงเช้านะครับเรียกร้องให้ A ให้ เอ ไอ เอ นั้นพิจารณาปลด ซี อี โอ ของ เอ เอ คนปัจจุบัน แล้วก็อยากจะให้คืนตำแหน่งของคุณสัตยาเทพบันเทิงนะครับที่เป็นที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายตัวแทนประกันชีวิต ซึ่งวันนี้มีตัวแทนของเจ้าของสำนักงาน เอ เอ เมืองทองธานีครับคุณสิริพรพุทธรักษ์นะครับบอกว่า วันนี้นัดรวมตัวกันของเจ้าที่ตัวแทนขายประกันทั่วประเทศเดินทางมาเรียกร้องให้ เอ เอ นั้นพิจารณาตามข้อเสนอที่ยื่นเอาไว้ โดยจะมีสองข้อครับข้อแรกคือให้ปลดนายซาลุนธรรมออกจากตำแหน่งประธานเจ้าที่บริหาร เอ ไอ เอ ประเทศไทย และให้คืนตำแหน่งเดิมแก่คุณสัตยาซึ่งคุณสัตยาได้มีคำสั่ง ให้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งจากตำแหน่งเดิม คือเป็นตำแหน่งผู้จัดการ
เงื่อนไขอะไรต่างๆที่พวกเราไม่ชอบ
ขอไปฮะจากที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายตัวแทนประกันชีวิตมาเป็นผู้จัดการทั่วไปฝ่าย ตัวแทนประกันชีวิตซึ่งในวันนี้นะครับหลังจากได้มีการยื่นข้อเสนอแล้วก็จะมีการยุติการรวมตัวทันทีและก็จะให้เวลากับทาง เอ เอ นั้นพิจารณาข้อเรียกร้องเจ็ดวันซึ่งหากไม่มีการพิจารณาข้อเรียกร้องทางตัวแทนก็อาจจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งนะครับ
ก็เลยอยากจะเสนอว่าทำไมทางฮ่องกงเนี่ยไม่ให้ ซี อี โอ เป็นคนไทยบ้าง เพราะลองพิสูจน์ฝีมือ เชื่อว่าถ้าเอา ซี อี โอ คนไทยเวลาเนี้ยมันจะเรียกขวัญและกำลังใจพวกเราได้มาก เพราะพูดกันได้โดยตรง แล้วก็จะรู้ใจคนไทย
ค่ะทางข้อเรียกร้องเนี่ยเขามองนะคะว่าที่ผ่านมามันมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารก็เลยอยากจะให้มี ซี อี โอ เป็นคนไทยแทน เพื่อจะได้ง่ายเวลาทำงานแล้วก็การมอบหมายงานของพนักงานต่างๆในแต่ละฝ่าย ทางด้านหม่อมหลวงจีรเศรษฐ์สุขสวัสดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายกิจการภายนอกของ เอ ไอ เอ บอกว่าคงจะต้องใช้เวลาในการพูดคุยกับทางฝ่ายบริหารอีกประมาณ สี่ถึงห้า วันนะคะเพื่อที่จะได้นำข้อเรียกร้องของตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยไปพูดคุยเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วสาเหตุที่ทำให้ตัวแทนของประกันชีวิตมาเรียกร้องก็คงจะเป็นเพราะว่าปัญหาการสื่อสารที่ผิดพลาดด้วยอยากจะขอใช้เวลาในการอธิบายแล้วก็สื่อสารไปถึงตัวแทนให้เข้าใจก่อน
คือคืออันนี้เราก็รับฟังนะฮะแล้วก็คงต้องไป คุยกันนะครับไปพิจารณาเพราะว่า จริงข้อเรียกร้อง นี้เนี่ย เป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็ ทางบริษัทก็มี นโยบายจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภายในแล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสาร ครับที่อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกบ้างนะครับจริงๆเรื่องนี้เนี่ยก็คงต้องคุยกับทาง บริษัทแม่ด้วยนะครับ ผมว่าสักช่วงหนึ่งนะฮะ สี่ห้าวันอะไรแบบนี้นะครับ แต่ผมผมว่าเรามีคำตอบให้ได้นะครับภายในช่วงเวลาตรงนี้นะครับ
ครับทาง เอ เอ ชี้แจงนะครับว่าคุณซาลูนนั้นจะหมดตำแหน่งจากวาระประธานเจ้าที่บริหารของ เอ เอ ประเทศไทยตามนโยบายการเปลี่ยนแปลงภายใน ส่วนตำแหน่งใหม่ของคุณสัตยานั้นก็เป็นการปรับให้สูงขึ้นในเชิงนโยบายไม่ได้มีการปรับลดบทบาทตามที่ตัวแทนขายประกันของ เอ เอ นั้นเข้าใจแต่ประการใดนะครับ
เดี๋ยวเราไปประสานกับทางบริษัทแม่ก่อนนะคะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างบริหารได้ไหมและเดี๋ยวคงจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นค่ะ